ซีไม่ได้เขาลองแล้วมันไม่ติด ถ้าไปซีมันบอกว่าจะฆ่า select player
จริงอะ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 
ก่อนที่เขาจะใช้เว็บไซต์ก่อนแกเดี๋ยวเขาให้ standard ทิ้งยักษ์ก่อน
สวัสดีทุกคนวันนี้ก็ part 2ละ จะได้พอใจจะได้สมใจเอ้า อ๋อมาแล้วมาแล้วนี่ไง มา AUT ทุกคนแบบ AUT
อ๋อ
เหมือนเดิมเดี๋ยวทิ้งลิงก์ไม่ให้
ลิง
AUT ทุกคนแมป
ลิงเหมือนเดิม
AUT หรือ RU นี่เสียท่ามา เอ้ย
อายุเซลทามเออ
ทำไมเสียงเพลงเป็นงี้อ่ะเอ้า เอ้ยกระตุกกระตุกโอ้โอ้ HD Edition เลย ทุกคนทุกคน โอ้โอ้โคตรกระตุกโอ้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 
ปรับให้ HDE Master ยัง
โอเคทุกคนตอนนี้ โอเค
ลองหาเรื่องเราอยู่ไหนหาดิ
มา ไม่อยากถามเพราะว่าไม่ได้อยากถามเพราะว่าเราอ่ะจะทำตามสัญญาทุกคนตอนนี้เดี๋ยวขออนุญาต warm แป๊บนึงนะ
L O ฮาเวน
warm ในคอมบ้านนี้ก่อน โอเคตอนนี้มันยังเอ๋ออยู่ เดี๋ยว
เออ
เนี่ยไม่ได้ทำอะไรทุกคนดูดิ
มันเมื่อกี้นายล็อกเป้าหรือเปล่า
ไม่ใช่หรอกเพราะว่าอัดคลิปไปด้วยมันจะเอ๋อมันจะกระตุกมากเพราะเปิดที3แอปเลยอะ
ต่อเราดิต่อเราดิต่อเราดิ ต่อเราทีหนึ่ง ทีหนึ่งทีเดียว จะทีหนึ่ง ใช้ skill อะไรก็ได้นะ skill ดูดเลือดก็ได้
เดี๋ยวมานี่กี่มาใกล้ๆตี
โอเค โอเค โอเคดูนะดูนะดูพอสไตล์เขาโคตรโหดเพิ่มตัวเองได้ฮึบ
ไม่เห็นเลย เขาเห็นเองตีโพสอะ
อันนี้ แอคโอฮาเวน อันนี้ไม่ใช่ เราเอาไป มาโอเค
Time stop เหลืออีก
โอเคเขาอยู่แล้ว
เยอะเลย time stop อะ
โอเคมา เขาต่อยกัน36รอบที่ตามสัญญาเมื่อกี้
เฮ้ยอันนี้อะไรอะ
เขาต่อยแย่อยู่ถึงประมาณ20รอบก่อนนะ
เองก็มาต่อยเขาตีใครห้ามเรา
โอเค ไม่ว่านะเลย แต่ PVP นะเพราะว่าเขา PVP ไว้ในยังไม่ใช้ว่าในไม่เป็น
ชุด
โอเค โอเคมาแล้ว
เองต่อยเขาไปเรื่อยเลย
ถ้าเขา20รอบเดี๋ยวเขานี่จะวิ่งหนีไปไหนอ่ะ
เองต่อยเขาวันนี้เองไม่ได้วิ่งหนีมันกระเด็นไปเอง เองต่อยเขาไปเรื่อยดิ
ก็ต่อยอยู่เนี่ย
ต่อยรัวๆดิ เขาว่าเองไปเอาดีโอมาเหอะไอ้เขาว่าเองไปเอาเดอะเวิร์มาเหอะ damage แรงดี
ไม่ตัวอื่นไม่ได้ไม่งั้นมันไม่ติด
มั่วมั่ว อย่ามั่วติดนะ
พัฒนาก็ถนัดอยู่นะถนัดอยู่นะแต่ถนัดไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่ แล้วก็ จะถามว่าโหลดทำไมอ๋อทำ quest อยู่ลืม จริงๆแกก็ต่อยทีก็ได้นะทุนอะไรเนี่ย มา มานี่
ซาวารูโดเขาเหลืออีก5รอบ
แล้วก็ยิงปืนตู้ม
หยุดก่อนเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวเพิ่งต่อยอย่าเพิ่งต่อยหยุดก่อนหยุดก่อน
มันแกจะทีโพสวะ
ใช่เหรอเองเห็นเขาเดินทีโพสเหรอ
มันยืนนิ่งอ่ะมันยืนนิ่ง
เอ็งอยู่นิ่งดีเอ็งอย่าเพิ่งต่อยเขาดิ มานี่ไหมใกล้เขา นั่น
เฮ้ยกัน จะดูเลือดเหรอ
โอ้ย เอา
มันนี่
ตีสินมาจิโกจิปิติโกยโอ้โหตายบนอากาศ
ดูว่าขึ้นไหม
ทุกคนเดี๋ยวขอดูก่อนว่าตอนนี้กี่โมง เหลืออีก ประมาณ10 นาที เราจะอัดได้แค่นิดเดียว คลิปนี้อาจจะอัดได้แค่แป๊บเดียวจริงๆนะทุกคน
มันขึ้นจริงมันขึ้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 นนะขึ้นนะ
มันขึ้นก็จริงแต่ทุกคนดูดิเนี่ยผมไม่ได้แตะต้องอะไรเลยนะ มันเดินเองทุกคน
มันบั๊กหรือเปล่า
ก็ใช่ไงมันบั๊กไงมันบั๊กเนี่ย เอา อย่าดิอย่าต่อยเขาดิอย่าเพิ่งต่อยดิ นี่ดู
ยิงให้หายบั๊กเลย ต่อครับ โซเซอร์คาด้วย ได้ว่าแสดงว่าไม่ค่อยแรงเท่าไหร่นะมันแรงน้อยมากเลย พอก็10อะไรฟังนะถ้าแกตายนะมันไม่นับนะถ้าตาย
รู้
มันไม่นับให้เรา เอาไปไหนอะ
ตอนนี้เราเหลือซาวารูโดอยู่แค่5 รอบ
มาแล้วก็ปล่อยให้เสร็จไปเลยจะได้แบบรีบไปเลย งั้นขอให้เราต่อย36 รอบ
มั่ว
เขาบอกว่าให้เรามันมีอันนึงบอกว่าทำยังไงให้ได้เขาบอกว่ามันแบบถ้าเราต่อยรีบคือบอกเราต้องให้เราเลือดร้อนแล้วก็ใช้ skill สักอย่างหนึ่ง skill R อ๋อใช้ skill นี้เพื่อนนี่ เขาจะว่ามันมี bug หนึ่งเพื่อนมี bug หนึ่งมี bug หนึ่ง ตามมากด Z ดิ คืออันนี้ก็ฟังนะเขาบอกว่าเราให้ คือเราต้องให้เราให้ตัวนะคะให้ตัวเพื่อนเหลือเลือดอยู่กี่เปอร์เซ็นต์ก็ได้แล้วก็ใช้ ให้เรากดปิดตาแล้วกด skill R มันจะให้ประมาณ10เลย
จริงไง
จริงเขาเคยเราไปดูในสื่อสารแล้ว แกให้พีซีตัวที่ต่อได้แต่ตอนนี้มันตายไปแล้วดูดิดูสภาพดิ ลองหาดิลองเดินไปแถวดิ อู้ซานต้ามาจากไหนเนี่ย ถ้าเดินอยู่ไหนบ้านหนึ่งเขาหาก็แป๊บเดียวแป๊บเดียว
เฮ้ยอยู่นิ่งดิวะคอมเอ้ย
เขามาจะปักตรงนี้แหละก็บอกแล้วเราใช้ ปัญหาไอ้พีที่มันต่อยแล้วมันอยู่ไหนนะ
เอา อะไรวะเนี่ยอ้าวอ้าวเออแล้วอ้าว
เอาคอมเออ
เออ เออตี
เอพีตัวนี้ต่อยได้อยู่ตรงนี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 ้ตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้ มันตอนที่เขายืนนะดูนะ
เขาก็โดดไม่ได้
เมื่อกี้เขาเจออยู่นะเมื่อกี้เจอแต่ไม่รู้มันไปไหนละ เมื่อกี้เขาเจอนะเมื่อกี้เจอจริง อ้าวไปไหนแล้ว ป้าก่อ
ไปเที่ยวแล้ว
เนี่ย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 อยู่ตรงนี้นะเนี่ย
เขาเหนื่อยใจกับการอัดแมปที่มันมีพื้นที่เยอะ
เมื่อกี้มันไปไหนแล้วอ่ะเมื่อกี้มันเจอแวบๆนะ อ๋อดู
ๆเฮ้ยนี่ไงนี่ไงอยู่ตรงนี้
ต่อย
เมื่อกี้มันต่อยเขาอ่ะ
ให้ต่อยแกต่อยแกต้องมาต่อย แล้วมันก็หายไปเลย
ซีโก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 ซี ซีโกซี โกกิโต โกปกิโต
เพื่อนอยู่ตรงนี้ดิเพื่อน เพื่อนเขาจะต่อยแกครบ36รอบไปเลยจะได้รีบ
เอ็งก็ต่อยเขาตีมาต่อยเขาตีล่ะ
มันไม่นอนเพื่อนมาตรงนี้เพื่อนให้วิธีตรงนี้ไม่ต่อยให้เลือดแดง
ตรงไหนตรงไหน
มันอยู่แถวนั้นเมื่อกี้ แต่ไม่รู้แต่มันล่องหนนะ
ไม่เอ็งก็ต่อยเขาให้เลือดแดง
เนี่ยเขาเจอแล้วเขาเจอแล้วเนี่ยเขาเจอแล้ว เขาจะตายเลยนะโอ้
นี่ไงมันต่อยเขาละ
อย่าให้ตายนะ
โอเคตายละ
บอกว่าอย่าให้ตาย พลังก็จะหลบ
เฮ้ยเฮ้ยมันบั๊กอ่ะคิดรีบมาดูที่ตัวเขาดิ
ฮะ
เห็นป่ะที่ตัวเขาอ่ะ
เออบั๊กวิธีการแก้คือให้เขาต่อย
มันมีเลือดเว้ย
หายยัง
หายแล้วหายแล้วหายแล้ว
ไปเอาไปวิธีการที่ต่อยเนี่ยคือต้องหลบคือขึ้นลงขึ้นลงคือถอยแล้วขึ้นถอยเดินตรงนะ ถึงจะพอแล้วแหละแกบอกเลยว่าตอนนี้แกเลือดอยู่เท่าไหร่เดี๋ยวพอเหลือหนึ่งเขาจะใช้ skill R เพื่อน ตรงนี้เหมือนเดิมเลยแต่อย่าให้พลาดนะอย่าให้ตายนะ
เฮ้ยตอนนี้เขาเหลือสองแล้วเขาเหลือสองแล้วถามสต็อปอะ
เร็วเร็วเร็ว
อยู่ตรงไหนแล้วหาไม่เจอ
โอ้นี่ไง
โคตรกระตุกเลย
กระตุกเกมมันใหญ่มีคุณภาพตรงนี้ไงอ่ะ พลังมาดิ ตรงนี้แหละตรงนี้ตรงน้อยเออตรงนั้นแหละ หันมาอีกไปอีกเอาอีกเอาอีก
เอ้า
เออเอาอีกดีดีลบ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 
อ่ะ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 
skill R แม่ง ไม่ติดด้วยนะ
ทำไมเองไม่ต่อยฮักทำไมเองไม่ต่อยเขาให้เลือดเหลือน้อยๆแค่นั้นก็จบแล้ว
มันไม่ติดเพื่อเขาเคยลองดูเขาลองดูไหมจะลองดูไหม
ลองก็ได้
แต่เขาก็กลัวว่ามันไม่ขึ้นอ่ะถ้าเขาไม่
คินดี้คินดี้คินดี้เดี๋ยวก่อนเอ้ยวิธีการทำไอตัว stand ดาบอีโต้เนี่ยคือเราต้องเอาไอ้นั่นเอากระดูกมาก่อนใช่ไหม
เพื่อนบอสเกิดยังวะ ไปดูเขาไปดูก่อนบอสเกิดถ้าเกิดแล้วเราใช้ว่าเป็นฆ่าวิธีการฆ่าคือฆ่าเขาคือ
เห็นมะเนี่ย เห็นมะเห็นมะมะอยู่ตรงเนี้ย
เพื่อนบอสเกิดแล้ววะ
บอสอะไรอ่ะ
บอสดิโอเกิดแล้ว
เอ็งก็ตีสิ
ส่วนบอสของบอส stand คือเราต้องมี Heart of Gore แล้วก็ เดอะจออนยูเวอร์เท่านั้นนะถึงจะติด เพื่ออย่าไปใกล้บอสเดี๋ยวบอสมันนี่
อะไรอ่ะ
เพื่อนมันเราบอกเพื่อนว่าอย่าไปใกล้บอสเดี๋ยวบอสเราจะทำ quest
พวกกูไม่แกงหรอกไอ้สัตว์ผู้ชอบซีโวก พวกกูชอบซีโวก พวกกูชอบซีโวก พวกกูไม่ต้องแอคหรอกไอ้สัตว์พวกกูชอบซีโวก ชอบซีโวก กูชอบซีโวกคินดี้คินดี้คินดี้
ว่า
ไอ้ candy มีไว้ทำอะไรอ่ะ
candy ก็คือไว้ถือซื้อ skin แล้วก็ แค่นั้นแหละ
แค่เนี้ย มีไว้เพื่อซื้อ skin แค่เนี้ย
ใช่จริง ก็คือหมดแล้ว ตอนนี้เขาเราให้ฟอกมันบอสมัน เอ้ยบอสมันฟ้าเฮ้ยบอสฟ้าอ่ะ
อะไรคินดี้
เพื่อตอนนี้เกมมันก็ทำอะไรกำลังเกิดเรื่องคือปักอยู่ปักคือดีโอกระเด็น
ดีโอมันโง่
อีกครั้งหนึ่งเขาแบบปาเขาปามีไปดีโอมันกระเด็นไปไหนไม่รู้ จนเราจบแล้วไม่ต้องมาสู้
ทุกคนตอนนี้เรากำลังหาไอ้ทะเลทรายอยู่
ก็อยู่ตรงนี้เขาสู้กับบอสแหละแต่มันก็จะเกิดยากนะจะเกิด แต่เราก็ลืมไปว่าหาง่ายหรือเปล่า
อันนี้คือประเด็นคือเขาหาทะเลทรายไม่เจอ
ก็โอ้ยเพื่อนไม่ต้องมาเขาจะจัดการเอง
ไม่ใช่เขาจะไปขุดอะไรพวกนี้ถ้ามันมีอะไรเขาก็จะขุดไอ้หำ
ไม่ใช่แกนะคนอื่น
อะไรนะมะ crush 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 ทางไหนวะทุกคนหาทางไม่เจอว่ะ
นะเพื่อนมานะ เมื่อกี้ที่เขาว่าเขาที่เขาว่าเมื่อกี้เขาไม่ได้ว่านะว่าเพื่อคนในเกม
เดี๋ยวก่อนทุกคนตอนนี้เรางงว่าทะเลทรายมันไปทางไหน
ก็อยู่ตรงที่
ชอบสิอย่าเดินเข้ามาดิมันเห็นมะเนี่ย
โอ้ย มันยังไม่มีความไม่ค่อยโยนเลยวะ
อ๋อนี่ไงทุกคนเจอละ
มันนี่
เฮ้ยนั่นไงคินดี้ผมเจอคินดี้แล้วทุกคน วันนี้เราจะมา อะไรก็ไม่รู้หากระดูกอะ ภารกิจของเราก็คือการหากระดูกอะ เป็นเวลาแม่มเลย
เราฆ่าบอลให้เสร็จไปเลยแล้วกันนะ
อยู่เวลาแม่มเลย
ถ้าเขาฆ่าบอลได้เขาจะแบบฆ่าแกต่อเลยแหละ
พวกกูเฮ้ย พวกกูไม่ต้องแอคหรอกไอ้สัตว์แต่พวกกูชอบซีโวก เต้นซีโวก พวกกูชอบซีโวกซีโวก ตอนนี้ quest เราจะเสร็จไปตอนนี้ quest เราเสร็จไปแล้วหนึ่งภารกิจนั่นเองก็คือ what ทุกคน quest เรายังไม่เสร็จเลยสักภารกิจตอนนี้ quest ที่ใกล้จะเสร็จแล้วก็คือ quest ดูดเลือดใกล้จะเสร็จแล้วกับ quest S boy
แล้ว
คินดี้เขาขอดูเลือดได้หนึ่งทีดิเขาจะใกล้จะเสร็จแล้ว
เพื่อนเขาหาว่าเราแท็กเพื่อน
เออไม่เป็นไรหรอกไม่ตายหรอก
ไม่เอามันนั่นมีแต่หายากมาดูมันเต็มเลยเนี่ยดูเราเต็มเลยเนี่ย
เอ้ยไอ้เจ้ามาใครโดนต่อยอะ
เธอตายที่นั่นเหมือนมึงบอจะตายแล้ว ยามาตอบ
ยังไม่ได้ตบเลย ใจเกเรรู้จักเปล่าใจเกเรอ่ะ
ไม่รู้จัก
ครับ หยุดเวลาดีกว่าจะได้เสร็จไปแล้วหนึ่งภารกิจ ตอนนี้ quest หยุดเวลาเสร็จไปหนึ่งภารกิจแล้ว
จะอยู่เวลาทำไมอ่ะ
คินดี้ ถ้าหยุดถ้าแบบสมมติภารกิจเสร็จแล้วมันจะขึ้นยังไงอะ
มันจะอยู่ฉากที่มันมีเล่นขาวๆมันจะให้เลือดตะกุโจตามมา
โอ้ย
ให้มันทำไมเพื่อนทำไม
ให้มาเล่นมั้ง
ไม่เพื่อให้เรากิน ให้มันไม่เพื่อนให้ว่ะเพราะมันฆ่าแย่งว่ะ
แล้วเอ็งอยู่ไหนเนี่ยเขาขอดูเลือดหน่อยดีทีนึง
ไม่เพื่อนให้ว่ะไม่คุ้มเลยว่ะดูดิ ไม่คุ้มเลยว่ะเมื่อกี้ไม่คุ้ม
แล้วทำไมใช้ไม่ได้วะ
ใช้เวลาบอกให้มันหายไปก็ได้
พอแล้ว
หายยัง
อยู่นิ่งดิเอ็งก็อยู่นิ่งๆดิ
อีกแล้ว
เฮ้ยอะไรเนี่ยไม่ได้วะ
ไม่ได้งั้น skill เอ้ยไม่เดี๋ยวเขาลองเดี๋ยวเขาลองดิว่าจะติดไหมเพื่อนวันนี้ตาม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 นี้ เขาต้องลองว่าใช้ skill ถ้าแกเลือดเหลือหนึ่งบอกด้วยนะ
เฮ้ยอะไรวะทำไมมันยังใช้ไม่ได้วะ เกมดีจริงๆเลย
ไม่หรอกบางทีเกมก็ปักแหละถุนนี่มัน จะ โอ้ย ชี้จะขายเด้อ เขาคือ เขาต่อยเขาเลย แล้วก็ปึ๊บ ปึ๊บ
เดี๋ยวก่อนหยุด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 ก่อนวันนึงหยุดก่อนวันนึงหยุดก่อนวันนึง
เอาดูได้
ไหนลองดูดิใช้ได้ยัง เอ้ย อะไรอ่ะ
ตอนนี้เลือดแกอยู่เท่าไหร่เนี่ยดูดิ
โอ้กูไม่กลางเหลือ67เลือดอ่ะ
67ลุยเลยตอนนี้เท่าไหร่ตอนนี้เท่าไหร่
6ต่อยไปเรื่อยๆจนกว่าเขาจะบอกว่าเหลือ1ต่อยไปเรื่อยๆเลยต่อยไปยาวๆเลยจนกว่าเขาจะบอกเหลือ1ต่อย บอกพอแล้วพอแล้วพอแล้ว โอ้ตายเลย
เจ็ดไม่เพื่อนตก
ชอบซีโวก ชอบซีโวก
ก็ตรงนั้นนะใกล้ๆเวลาเลยแล้วรีบตบเลย
อย่าเพิ่งดิโอ้โห
รีบตบเลย ดูเลยดิกดกี่ไว้ติดดิ ทำไมแกได้ท่านั้นวะ ดูดิ
มันใช้ไม่ได้อ่ะ
เอาต่อมาเลยทีนี้
อย่าเพิ่งดิอย่าเพิ่งดิอย่าเพิ่ง เอ้ยอย่าปัญญาอ่อนคินดี้
โอเค
เพิ่งอย่าเพิ่งมานี่มานี่มาใกล้นี่มาใกล้ก่อน อยู่นิ่งดีหำ
อย่างนี้แล้วแกจะผลักเราทำไม
นี่ไง นั่นโอ้โห
ที่แกพาเรากระโดดเมื่อกี้แกชนแล้วเราก็มันก็กระโดดใส่เรา แต่อย่าตบนะมาก็ตบให้แกสะใจเลย ไม่ใช่เตะนะ
อย่าเพิ่งดิอย่าเพิ่งหยุดก่อนหยุดก่อน ต่อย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 เลยต่อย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 
เขาคือ ชีสคราย ส่งเลยขาตัว
คินดี้ไอ้ดูดเลือดไอ้ดูดเลือด cooldown เสร็จแล้วหยุดก่อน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 
อยู่แล้ว แกไม่ต้องกันแล้วไปเลย
กูไม่แกล้งหรอกไอ้สัตว์กูชอบซีโว ชอบซีโวกันตัน
ตัวนี้ตอนนี้
สำหรับวันนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ subscribe กดกริ่งแจ้งเตือนเพื่อมากันใหม่แล้วคุณมีค่าทำการจะเราเน้นตอนรับก่อนผมมีอะไรจะบอกอีกแล้วเหมือนกัน
เพื่อนตอนนี้อยู่เท่าไหร่ดิ
ขโมย